ก็อย่างที่เราทราบกันทั่วโลกนะคะว่าเจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกนนะคะดยุคแล้วก็ดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์เนี่ยเขาก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าไม่อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับราชวงศ์นะแต่อย่างไรก็ตามนะคะได้มีแถลงการออกมาเกี่ยวกับลูกๆของทั้งสองคนนะคะโดยใช้ถ้อยคำนำหน้าของลูกๆว่า
ค่ะ
Prince and Princess
เจ้าชายกับเจ้าหญิง
อ่ะคือคือคนที่เขาติดตามก็เลยงงว่าเอ้าอยากออกจากราชวงศ์แต่ทำไมแถลงการเนี่ยถึงใช้ลูกว่า
ค่ะ
Princess กับ Prince หรือนี่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้อยากออกจากราชวงศ์จริงๆหรือเปล่าอันนี้คือคือเป็นดราม่านะคุณผู้ชมนะเออเป็นข้อสงสัยนะคะมีการแถลงการยืนยันว่าได้ทำพิธีชำระล้างบาปนะหรือว่า
อืม ค่ะ เป็นข้อสงสัยอา
Christening ให้แก่เจ้าหญิงลิลิเบตไดอาน่าเมาท์แบตเทนวินเซอร์วัยหนึ่งขวบเก้าเดือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีแขกร่วมงานเนี่ยประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ คนคือเหมือนกับว่าแค่เฉพาะคนสนิทเท่านั้น
และย้ำอีกครั้งว่าในแถลงการใช้คำว่าเจ้าหญิงลิลิเบต
ว่า อ่าผู้เชี่ยวชาญเขาก็บอกอย่างนี้เลยว่าเอออย่าเพิ่งว่าอะไรอย่าเพิ่งดราม่ากันไปคือการที่เจ้าชายแฮร์รี่กับชายาใช้นำหน้าว่าอาร์ชีและลิลิเบตพระโอรสและพระธิดาว่าเจ้าหญิงและเจ้าชายเนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่มองว่าการเกี่ยวข้องกับราชวงศ์วินเซอร์เป็นสิ่งที่ไม่อาจประเมินค่าได้
อา ค่ะ ทางด้านนิตยสาร People ก็มีการรายงานด้วยนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกได้มีการเชิญพระเจ้าชาลส์ที่สามกับพระราชินีคามิล่า เจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงแคทเธอรีน เจ้าชายและเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ทรงได้รับเชิญให้มาร่วมพิธีล้างบาปด้วย แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะไม่ได้มาร่วมพิธีอาจจะติดพระราชกรณียกิจต่างๆ ค่ะ ทีนี้ทางด้านผู้สันทัดกรณีด้านราชวงศ์เนี่ยก็ออกมาชี้นะคะว่าจริงๆแล้วการใช้คำนำหน้าเจ้าชายกับเจ้าหญิงให้กับอาชีและลิลิเบตอาจจะไม่ได้เป็นความผิด
อืม
แต่ก็อาจจะไม่ได้ถูกธรรมเนียมที่ชัดเจน
ค่ะ
เพราะแม้ว่าจริงๆทั้งสองจะสามารถใช้คำนำหน้านี้ได้อัตโนมัติตั้งแต่พระเจ้าชาลส์ที่สามทรงขึ้นครองราชย์เมื่อเดือนกันยายนนะคะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าอ้างอิงจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยจะยังคงใช้คำนำหน้าให้กับทั้งสองว่า Master และ Miss นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยยังไม่มีการขยับฐานันดรให้แม้ว่าจะผ่านมาแล้วหกเดือนก็ตาม
ก็คือว่าในเว็บไซต์เนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่ได้มีการใช้คำว่า
ค่ะ
Prince and Princess แต่ว่าพอเอ่อเจ้าชายแฮร์รี่กับชายาเนี่ยนะคะเขาทำพิธีชำระล้างบาปให้กับลูกสาวใช่ไหมก็ออกแถลงการว่าเอ๊ะ
ใช่ ค่ะ
Princess เออเนี่ยค่ะก็เลยว่าใช้ไปแล้วจริงๆมีสิทธิ์ใช้แต่ว่าคนก็บอกว่าไม่ค่อยถูกจังหวะสักเท่าไหร่แต่จริงๆ
คือใช้ไปแล้ว ค่ะ
สองคนนี้ทำอะไรอ่ะทั่วโลกก็เป็นดราม่าได้หมดนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าผู้สันทัดกรณีก็บอกว่าตามกฎมนเทียนบานเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
จริงๆใช้ได้อยู่แล้วแต่พอสำนักพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยยังไม่ได้ออกประกาศเนี่ยแล้วก็คุณก็บอกว่าคุณไม่ต้องการที่จะอยู่ในราชวงศ์แล้วแต่กลับไปใช้ให้กับลูกเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องดราม่ากันไปนะ